เอ้ย เยอะนี่หว่า
เดี๋ยวนี้ไข่ไงก็ได้ให้ได้ เอ เค
พี่ต่อพี่ต่อน่าจะเป็นพี่ต่อมั้งที่บอกว่าให้ไปไปหัด ไปหัดยิงหัวซอมบี้อ่ะ
ใช่
ก็ทนายมาใช่ไหม
อืม
อ่าจะได้สนิปปิ้ง
ใช่ใช่
ปาลูกกระสุนพร้อมยังไง
พอมีตี้พอมีตี้แล้วรู้เยอะเลย
พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเอไปสองไปหนึ่งไปสองกันก่อนพี่เบียร์ ใกล้ๆเดี๋ยวเพื่อไออาร์เอไอนี่มา เดี๋ยว C สาม C สามเราค่อยไป แล้วก็ B สองเราค่อยไป
บีสองใกล้บ้านเรานี่หว่าพี่เนาะ
B B สองหรือยี่สิบชั่วโมงใช่ครับ A สองก็บ้านเราแหละ
ไอ้บีสองผมก็ได้มาใบหนึ่งอยู่นะ พร้อมอาหารพร้อมผ้าพันแผลพร้อม
อืม
เอาไปกี่ผืน เจ็ด แปดเก้า สิบห้า
เอาเอาล็อกไปให้พี่เบียร์หน่อยอ่า
อ่าอยู่นี่
อ่า
มาแล้วครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ
ไอ้ไอ้ล็อตผมอยู่ในรถ
เราไป A สอง เราไม่ได้ไป B สองเราไป A สอง
ปาระวังน้ำนะ อุ้ย
ถึงนะจ๊ะ ช่วยลงกันได้นะจ๊ะ <coughs>
เงียบเงียบแปลกๆชอบกล
เฮ้ย
ทะลุกำแพง
โอ้ทะลุมาพี่ ไปทางซ้ายครับ ทางซ้ายมาถึงเร็วกว่า คิวบ็อกอยู่ทางซ้าย ประตูใหญ่เนี่ย
ไปเลย เดี๋ยวผมเปิด
หลังพี่ โอ้เลือดสาดกระเจนกระจร ผีมันอยู่ในห้องพี่ไม่เป็นไร ในห้องสองห้องอะตรงข้ามกัน พี่ผีวิ่งมาเต็มเลย
ในมิชชั่น
เห็นแล้วคิวบ็อก พี่ hunter เอาป่ะ hunter คาร์บอนอะ แม็กอะ
ไม่เอาไม่เอา
เข้าไปแล้วผมต้องทำอะไรบ้างพี่
เข้าไปเหรอไม่ต้องทำอะไรยิงเดียว
กัน ยิงแล้วกันกันผีให้หน่อย
พร้อมยัง พร้อมแล้วนะจ๊ะ
ครับ
พร้อมแล้วนะจ๊ะ พร้อมแล้วจ๊ะไปเลยจ้ะ
Hello, dear contestants, and welcome to the Kill Box.
เราจะทัวร์บังเกอร์
If you're wondering why that's the name of the show, well, <laughs> I'm sure you'll find out.
โห ย
Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running.
เมื่อคืนดึก
It's a kill box, not a gift box.
ว่าไม่ได้ แต่วันนี้หัววัน
Hmm,
อยู่
I see that there are a few of you here.
ถ้า พลาดอีกโดน
We wouldn't want that to get boring,
<coughs> เนาะ ไม่น่าพูดเลย
right, audience? So let's make it more fun, shall we?
โอ้ย
เป็นไง
Whatever you did,
โอ้ยอีกแล้ว
it ain't good.
แล้ว ซ้ายขวา
Go cry somewhere else.
ตรงไหนดี ไม่ได้เห็นผมเป็นผีนะ
ไอ้ลองไข่เปล่า
ให้ผมใส่ให้ใส่
น่าจะยาก
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show. They say the more the merrier. So let's make it a party.
เฮ้ยไหน ไหวเปล่า
ไม่ไหวพี่เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนแม็ก
โอเค อ้าว หมดไปแล้วสอง สองแม็กเป็นสั้น เป็นไงผมถ่ายเองประตูนี้ สุดยอดเวลา ออกที่ไหนวะ เอ้ยเมา
ไอ้
ครับ
เข้าไปเลยครับห้องนี้ห้องนี้
แต่น้ำตาไอ้เข้าไหมไปไปเข้าเองเข้าเองไปเลย
ได้เลยพี่
อ่า เงินเดิมโอโต้ด้วย อืม อืม
ไอ้เอาห้องนี้นะครับ
พอ ใช่แล้ว กินมากเลยตังค์ แหม เฮ้ยสีม่วงขอไอ้นี่ขอดีโด
I want to remind
อ่า
ป๋าห้องนี้เปิดแล้วครับป๋า
everyone that the new Toolbox memorabilia keychain can be found in our store. Order yours now. They say the more the merrier.
ผมขอแล้วกันห้องนี้
So let's make it a party.
แป๊บนึงยิงขี่ก่อน
เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ครับ
เอาเลย เอฟบีป่ะ
เอส ดี ครับ
ขอกล้องเฟสหน่อย
เหลือล็อก เหลือล็อกทองห้องนี้ กันผีให้ด้วยเด้อผีจะลงแล้ว
เฮ้ยงวดหน้างวดหน้าเอาปืน H S สิบเก้ามาลงบังเกอร์เดี๋ยวพอ
หลุดแล้วครับป๋า
นะ
หลุดแล้ว
เอาละแพ้กี่แกะ หมดละ ได้ดีโดดีโดได้ดีโดไหมดีโดสีม่วงอ่ะ
ได้ได้ได้ ได้ครบชุดเลยครับสีม่วงไอ้สีชมพูอะ
เหรอ โอเคเที่ยวดีโดอันเดียว
ไปเหอะออกได้แล้วครับเสร็จแล้ว
หน้ากากมาก็สีชมพูแล้วก็
ออกก่อนออกก่อน นะออกมาก่อนออกมาเดี๋ยวค่อยว่า ไปอ่ะ
ไปแล้วครับ
thirty seconds left.
ไปไปให้ออกมา
เดี๋ยวเลเซอร์
ว่าดูดูเลเซอร์
Roses are red, violets are blue. Here come the lasers to cut you in two.
เป็นไงประสบการณ์ ลงคิวบ็อกครั้งแรกคนเป็นไงครับ ยังไม่มัน มันต้องจะ
Ten seconds mark.
จะพัน หรือไม่ทันแหล่มันถึงจะมัน
ไม่ได้พันแผลไปสองช่อง
Five,
ดี
four,
ดีโดดีโดมีมีบีโบป่ะ
three, two, one.
เนี่ยมันเป็นตัวเนี้ย
ตัวไหนอ๋อตัวธรรมดา อยากได้บีโบไม่เอาไม่เอาพี่ขอดีโดคนเดียวที่เหลือเราเอาไป
ผมมาไปก็เข้าร้านค้า
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนต้องส่งเฟซ
อ้าวเหรอ
เออ ของของตอนนี้เพิ่งขายเราขายเฉพาะปืน เอ็ม สิบหก อ่ะไอ้ยปืนนี่ ปืนปืนอะไรวะปืนลูกซองอ่ะอ่าไหน
อ่า ไอเชือก
<coughs> ลูกซอง
เชือกห้าสิบทับห้าสิบเรายังใช้อยู่ใช่ไหม
เชือกทั้งสิบไม่ใช้ละพี่ไม่ใช้แล้วนะเราใช้เปล่า
ไม่
ปืนนั้นพี่พี่หมดไปแล้ว
ก็เปิดกล่องนั้นได้แหละ
อุ๋ยไม่มีอะไร ลงนี้ไปไขตู้นี่ดีกว่า ไขตู้ห้องนี้กลัว เผื่อได้บาเลต พี่ขาดบาเลตสีดำมันจะบอก มี LOCK PICK ไหม
มีมีพี่มีอ่า
ขอขอปั้น อืม
ไอไปไหนแล้วอ่ะ
อืม ไอ้ไอ้ไปเก็บยาไป
ไอมาเก็บยาครับเนี่ย เอาไว้พกติดตัวไว้
บอกตัวเผื่อเพื่อนตาย ไม่ให้ตัวเองตายนะเผื่อเพื่อนตาย
ไออยู่เปล่าไอมาห้องนี้ครับที่ผมอยู่
อ่า
ป๋ากางเกงหมอป่ะ
ได้แล้วไม่เอาแล้วสามตัวแล้ว
เปิดตู้ยาครับตู้ยา
พี่เบียร์
เอาอะไรพี่
เบียร์
ตู้ยาครับตู้ยาตัวเนี้ยเก็บไว้เลยครับ
นี่นี่พี่เบียร์นี่ไหนพี่เบียร์ขอขอไอ้พวงแดงอันดิ
ได้ครับ
อ๋อ
ไอช่วยหาบ๊อบบี้หน่อยเด้อ
เอ่ออันนี้ครับมีคนนี้อยู่พวง เอาสองพวงเลย หยิบมาสามพวง เดี๋ยวช่วยหา ผมทำไว้เต็มเลยนะเต็มกระเป๋าเลย
นี่แหละดีเลย <laughs> คือตรงนี้จะมีห้อง
ไม่เป็นไร
ห้องขึ้นมาข้างบนเนี่ยห้องเนี้ย เอ้ย เยอะนี่หว่า โอ้ เยอะนี่หว่า พี่ว่าน้อย นั่งไงนั่งไงนั่งไง
เดี๋ยวผมเดินนำให้ก็ได้
ไอ้ระวังนะ ไม่อยากให้มีแผลไงไขมันไขยาก
ไปซ้ายไปขวา
แถวนี้มันจะมีห้องยาอีกครับ
โล่งโล่ง
ไอ้ไปยูเรเนียมบางอย่าง
อย่าง
ปลายตู้นี้มัน มันยังไงครับมันมันจะ drop ทุกทุกชุดเลยเปล่าตู้เล็กเนี่ยผมก็ลืมแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้พี่ขายได้เลยเนี่ยมันมันแค่มันสิบเอ็ดวิพี่ขายได้เลยเป็นล็อกธรรมดา
ผมไม่มีใครควง
อ่าขายของไป
ดอกอันเดียวพอ ผมมีอันเดียว
หาตู้ยาก่อน เจอแล้ว
ชุดอะเอาอะ เอาชุดอะ ฮะ ไอ้ไอ้กระเป๋าว่างไหม
มันก็
ว่างพี่ว่าง
เอาชุดเก็บไปใส่เนี่ยเราเพื่อเราไปอันนั้น
ไอ้
นั้นเนี่ยใส่ชุดนี้ไป เนี่ย เนี่ยเราใส่ชุดนี้ไปที่เราถามที่ว่าไม่ติดหนังสืออะ ถ้าเราไปถ้าไอ้ดอกตกโซนนั้นอะใส่ชุดนี้ไป
อ๋อ
สรุปว่ามีใช่ไหมพี่มีมีชุดธรรมดาใช่ไหม
มีชุดธรรมดา
อืมไม่ใช่ชุดเหลืองฮะ
ไม่ใช่ชุดเหลือง เมื่อเรื่องผมลงไปแล้ว เนี่ยอยู่ที่ไอ้อะชุดธรรมดา
แล้วยายายา anti ไอรู้ใช่ไหมยา anti อ่ะ
เนี่ยแล้วก็ยาแอนตี้อ่ะเนี่ยติดเชื้อกินยาแล้วเนี่ย
เออ โพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ไอ
ที่ว่าเราถามถามพี่อ่ะ
ไอกระปุกแดงอ่ะถ้าเกิดติดรังสีครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนผีตีกินอันนี้นะ กระปุกส้มเนี่ย
อ๋ออันนี้ไอ้ปฏิคิวนะ
ใช่ใช่
เออ ไม่รู้โดนผีตีผมก็กินทั้งแก้ปวดทั้งสีส้มเนี่ยแหละ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะไอแอลกอฮอล์ที่ให้เก็บอะครับอันนั้นอ่ะถ้าเกิดผีตีอ่ะล้างแผลเลยมันจะไม่มันจะไม่ติดเชื้อ
แบบปะ
สำหรับผมไอ้ทำผ้าพันแผลสะอาดอันนั้นไว้อะ มันใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือเราก็ไม่ต้องล้างแผล
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเราทำผ้าชุบแล้วอะไม่ต้องล้างแผลเลย โอ้ย วาย